แต่ละคนหายตัวละหายตัวได้เหรอ
พวกแก หยุดเดี๋ยวนี้ออกไป เพื่อน
มาแล้ว
เป็นไรหรือเปล่า
ยังยังผมไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร
เพื่อนพอนะ
ฮะ
หนีไปตรงนี้พวกเราจัดการเอง
ไปแล้วเหรอ
ใช่
ไปนี่ไปหมายถึงไปแถวๆนี้เหรอหรือว่าไปเลย
กลับบ้านไปเลยที่นี่ไม่ปลอดภัย
เออนั่งแก็บมานั่งไก่ไปแล้วไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
เดี๋ยวพวกเราจัดการเองพวกแก อย่าคิดนะว่าจะทำอะไรกับพวกเราก็ได้เหิมเกริมไปแล้ว
อย่ามาดู พูดผิดเอาไหมละมั้ย
ได้
ใช่อย่ามาดูถูกและทำลายเพื่อนของพวกเรานะ
ใช่ถึงแกจะเป็นผีปีศาจก็สู้เราไม่ได้หรอก
ผู้ชมทางบ้านส่งพลังให้พวกเราด้วย
ผู้ก้อนผู้ก้อนที่อยู่ตั้งเฮิรนเปลี่ยนข้างแบบอย่าลืมส่งเป็นกำลังใจฮือเฮานะเพราะเด็กออกกอบกอบกูโร
เอาละ พลังมาแล้วพวกแก โดนดีแน่ ไหนขอซูมหน่อยว่ามีใครขำไหมแป๊บนึงนะ
ไอ้บักมองข้างหน้ามัน
อย่าขำอย่าขำพวกแก ห้ามสองหนึ่งพวกแก เจอดีแน่พวกเราแปลงร่างเชื่อเชื่อเมื่อโลกนี้ต้องการเรียกหาความสงบสุขมีคนพวกเต้นเสิร์ฟพี่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะกำลังให้ได้เลยโอ้จน และ
ปอดกิโลกัสกรีนบลู
พวกเรากระบวนการไฮเอ็นแห่งจักรวาลไวโฮพรุ่งนี้ที่ต้องใช้หรอเอาโย ย่า เอาล่ะมาตัดสินกันพร้อมไหม ว่าแต่เมื่อกี้ก็กินบลูแล้ว
ไม่รู้อะไรมันดนใจพูดบูก็ไม่รู้
ไม่มีเวลาแล้ว ลงมือกันเลยดีกว่า เล่นเอ้ย ในที่สุดเราก็ชนะแล้ว นี่ไง ธรรมะมันย่อมชนะอธรรม
เคลียร์ก่อน ชุดหัวทอยเป็นเป็นกระโปรงนะฮะ
เป็นกระโปรง
มันดี